ตอนนี้กำลังดังมาก ขายดีมากเลยค่ะ มีแต่คนบอกว่าทานแล้วดีมากเลยค่ะ ทานแล้วหายปวดแข้งปวดขานะคะ กระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะคะ ข้อเข่าแตกหรือว่าข้อเข่าเสื่อมนะคะ ทานแล้วดีมากเลยค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ รับโทรศัพท์ไม่ทันเลยค่ะ โอ้โห มีแต่สายเข้ามาโทรสั่งแคลเซียมแคลแม็กเต็มเลยนะคะ ถ้ายังไง FC ของสาวลับแลนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักมานะคะ ใครที่ปวดเข่าปวดกระดูกปวดหลังปวดเอวนะคะ ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าแตกนะคะ ได้หมดเลยค่ะ รับประทานเลยค่ะ รับรองค่ะ แอดรับรองเลยค่ะ หายปวดแน่นอนค่ะ เพราะลูกค้าแอดทานแล้วแบบถูกหวยด้วย แล้วก็หายปวดด้วยค่ะ ยังไงรบกวนทักมานะคะ 0942361414 1464 นะคะ โชคดีปีใหม่นะคะ ขอให้ FC ของสาวลับแลรวยๆเฮงๆปังๆทั่วประเทศนะคะ วันนี้ โปรดติดตามสาวลับแลนะคะ แคลแม็กนะคะ ขายดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ของสาวลับแลนะคะ วันนี้นะคะแอดกระต่ายน้อยนะคะ มีอาหารเสริมดีๆ จะมานำเสนอนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนนะคะ ตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาค่ะ เกี่ยวกับผู้ที่นอนไม่หลับนะคะ มีปัญหาแบบทำงานดึกนอนไม่หลับรู้สึกมีอาการร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะคะ ทานอาหารเสริมตัวนี้ของแอดจะดีมากเลยค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็คือทานก่อนนอนวันละ1เม็ดค่ะ จะทำให้นอนหลับลึกมากเลยค่ะ หลับสบายเลยค่ะ ทานแค่เม็ดเดียวค่ะแอดรับประกันเลยค่ะ นอนหลับเลยค่ะ แล้วปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ มีอย.นะคะ สกัดมาจากธรรมชาติหลายอย่างค่ะ ก็คือมันจะช่วยทำให้ร่างกายเราสดชื่นอ่อนเพลีย นอนดึกแค่ไหนตื่นมาก็ไม่เพลียค่ะ รับประกันเลยค่ะ ทานดีมากเลยค่ะ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงสายตาความจำด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่น ตื่นมาเราจะนอนดึกแค่ไหนตื่นมายังไงก็ไม่
สวัสดีค่ะ FC สาวลับแลนะคะ สมาชิกหรือว่า FC ของสาวลับแลนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ เป็นโรคเบาหวาน ความดันไขมันในเลือดนะคะ น้ำตาลในเลือดสูง หรือว่า ผิวพรรณแห้งนะคะ ทานตัวนี้ดีมากเลยนะคะ จะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ แก้ปัญหาเรื่องคนที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันนอนไม่หลับ ไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็ผิวพรรณแห้งนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่วัยทองนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ หรือว่าไลท์ออยล์นะคะ ดีมากเลยค่ะ เข้มข้นนะคะ ทานวันละ2เม็ดก่อนนอนค่ะ จะช่วยเรื่องทำให้เรานอนหลับสบาย ลดไขมัน ลดความดัน ลดเบาหวาน ลดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีมาก มีอย.ค่ะ ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ 60 เม็ด390 บาท ส่งฟรีนะคะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ทักแอดมานะคะ 0942361464 ค่ะ ทานดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้เข้ากลุ่มสาวลับแลด้วยนะคะ สนใจทักมานะคะ ทานดีมาก
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 16:34 นนะคะ ค่ะวันนี้วันจันทร์วันที่ 28 นะคะกุมภาพันธ์ 2565 นะคะค่ะวันนี้เราก็มาพบ กับแนวทางของสาวลับแลเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 65 นะคะ ค่ะเรามาตามหวยซองแล้วก็ เลขวิ่งสายทหารกันนะคะ ว่าจะมี แนวทางตัวไหนเลขตัวไหนนะคะเราเดี๋ยวมาโทรหาสาวลับแลหรือว่า แอดกระต่ายน้อยนะคะค่ะเดี๋ยวโทรแป๊บนึงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่กระต่ายมี
จ้า
เลขวิ่งสายทหารแล้วก็หวยซองใช่ไหมคะ
จ้า อะไรนะคะ
วันนี้พี่ต่ายได้เลขหวยซองมายังคะ
พี่จ่ายลงเลขแล้วจ้า
อ๋อค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เอาเลขของใคร
เอาหวยซองนะคะ หวยซอง50,000นะคะ
หอยซองลงหอยซองลงช่องสาวบ้านนาไปแล้วสายด่วนลงพรุ่งนี้เช้าส่วนเลขของพ่อปู่ใจดีเลขลุงใจดีลงช่องบ้านไปแล้วจ้ะ
อ๋อเลขวิ่งสายทหารนะคะ
เลขวิ่งสายทหารลงช่องรองมาออง
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ถ้าอยากชัดเจนก็เข้ากลุ่มมานะคะเพราะบางทีแอดได้ในกลุ่มมาจ้ะ
ค่ะ
add ไลน์มานะ
ค่ะ
add ไลน์มาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแอดไป
สวัสดีค่ะจ้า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 
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะอันนี้ช่องสามสาวชาแนลนะคะ สงสัยสื่อสารผิดนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ดูเลขหนูยังในยูทูบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ ได้ดูเลขหนู ไม่ดูเลยนะ เดี๋ยวหนูส่งไปให้ดูนะ ป้าเปิดดูเป็นหรือเปล่า ไม่ได้แล้วนะ โอเคโอเคจ้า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  ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะว่า จะขอแนวทางนะคะ เลขวิ่งสายทหารนะคะแล้วก็หวยซอง
อ๋อก็ลงช่อง YouTube ไปแล้วนะจ๊ะไปดูใน YouTube เลยจ้ะหรือไม่งั้นถ้าอยากดูในกลุ่มก็ต้อง add ไลน์เข้ากลุ่มมานะคะ
ค่ะอันนี้ช่องสามสาวชาแนลนะคะพี่ต่าย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษ
<laughs> ค่ะ
สามสาว Channel นี่เอง
ค่ะ
แต่นึกว่าเป็น FC โทรมาซะอีกพี่ต่ายก็เลยว่าไปดูเลยนะคะลงช่อง YouTube ไปแล้วค่ะอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อค่ะ
โอเคจ้ะ
ค่ะ
งวดนี้นะคะ
ค่ะ
แนวทางหวยรัฐบาลนะคะ
ค่ะ
เอาสายวิ่งก่อนเนาะวิ่งสายทหารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วิ่ง3ตัวเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
โชคโชคโชคจ้ะ
ค่ะ
วิ่ง3นะคะ
ค่ะวิ่งสาม
จ้ะ สายทหารจ้ะ
ค่ะ
ส่วนตัวจับนะคะ
ค่ะ
ตัวจับก็จะมี แป๊บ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 
ค่ะ
ตาโฉนดแป๊บนึงโทรมาแบบไม่ได้ตั้งตัวก็เลยไม่ได้เตรียมเลย
ค่ะ
หาก่อนจดไว้ไหนก็ไม่รู้แป๊บนึง เยอะมากโฉนดเป็นตั้งๆเลยแหละ
ค่ะ ค่ะมีเยอะ
แป๊บ เยอะ น้องวันนี้งวดที่แล้วเก่งนะเนี่ยของ น้องอุ้ยแตก3ตัวเลยเนาะ
ค่ะ
สาวน้องคายสาวน้องคายแตก3ตัว
ค่ะ
จ้ะ
ซึ่ง
พี่ต่ายนะคะ
ค่ะ
เลขสายทหารวิ่งบน3นะคะ
ค่ะ
วิ่งบน3ก็จะมี เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ต่ายหาโฉนดแป๊บนึง วิ่งบน3
เป ค่ะ
351ค่ะ
351
เอาไปแค่นี้พอ351ล่าง13ตัวเดียว
ค่ะ ล่าง13ค่ะ
จ้ะเอาแค่นี้พอจ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหวยซองที่ต่ายซื้อมาแพงมากมันเนี่ย
ค่ะ
จ้ะ351บนชุดเดียวนะคะตัดเล่นด้วยนะคะตัดเป็นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะตัดเป็นค่ะ
35 31 51 3 35 31 51เนาะ
ค่ะ
จ้ะ ล่างก็13นะคะส่วนตัวกันนะคะตัวกันมี358นะคะ
ค่ะกัน 358ค่ะ
จ้ะล่าง13ตัวกัน53จ้ะ
ล่าง13ตัวกัน53
จ้ะ วิ่งบนสายทหารวิ่ง3นะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แค่นี้พอค่ะไม่ต้องเยอะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกวันนี้
เงินสิ
<chuckles> โควิดก็เยอะโควิดก็ระบาด
ฮะ
ภาคใต้น้ำก็ท่วม
ใช่
<chuckles>
เงินก็หายากเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้ FC ทุกคนที่ติดตามสาวลับแลถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเลยค่ะ นะคะอยากให้ทุกคนถูกโอ้ยมีแต่คนโทรมาร้องห่มร้องไห้เป็นหนี้เป็นสินโอ้แอดนี่แบบอยากจะช่วยมากเลยบอกโอ้ยเป็นเมียกองสลากน่าจะดีนะเนี่ยจะได้บอกให้ออกเลขที่สาวลับแลบ้างเลย
ค่ะ
จ้ะอันนี้ก็เป็นเลขสายทหารนะคะก็คือวิ่งบน3นะส่วนเป็นหวยซองที่พี่ต่ายซื้อมานะคะบน351นะคะตัวกันคือ358นะคะล่าง13ตัวกัน53นะคะแค่นี้พอค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครสนใจจะอุดหนุนแคลเซียมพี่ต่ายนะคะหรือว่าน้ำมันรำข้าวอะไรเงี้ยก็ add ไลน์พี่ต่ายมานะคะ 0942361464 นะคะ ทักมานะคะห้องพี่ต่ายจะมีห้องหวยหุ้น VIP ห้องหวยรัฐบาลห้องหวยหุ้นฮานอยลาวนี่คือดาวโจนส์มาเลสิงคโปร์มีหมดเลยนะ
ค่ะ
จ้ะ ก็ขอให้โชคดีเลยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ ก็ออกไปข้างนอกก็สวมใส่แมสด้วยนะคะพี่ต่ายพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ
จ้า
ค่ะ
จ้าเช่นกันจ้า
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีสายเข้าจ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 ้า
ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือแนวทางของสาวลับแลนะคะ ค่ะเมื่อวันที่1มีนาคม65วิ่งสายทหารวิ่ง3บนนะคะจับคู่351นะคะล่าง13นะคะตัวกันก็จะเป็น358นะคะแล้วก็ตัดเล่นก็จะเป็น5335นะคะ5885ด้วยนะคะแล้วก็5115ตัดเล่นด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็คือแนวทางของสาวลับแลนะคะเป็นหวยซองนะคะ หวยซองเลขวิ่งสายทหารนะคะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมแคลเซียมนะคะแคลเซียมแคลแมกแคลเซียมนะคะผสมแมกนีเซียมเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ ค่ะแล้วก็ยังช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่านะคะโรคเกาต์ไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ค่ะทานวันละ 1-2 เม็ดหลังอาหารเช้าและเย็นนะคะ ค่ะและนี่ก็คือแนวทางนะคะเลขวิ่งสายทหารนะคะ ค่ะ ใครสนใจแคมแมกแคลเซียมก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะค่ะหรือว่าโทรได้เลยนะคะโทรมาเบอร์ เดี๋ยวแอดเอาลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะคะค่ะ แล้วก็วันที่ 9 นะคะ ถ้าทันนะคะ ถ้าถ่ายทันนะคะ ก็จะเอาแนวทางนะคะ วันหวยออกนะคะ จะเอา หวยซองนะคะ ของ สาวลับแลหรือว่าไอ้กระต่ายน้อยนะคะแล้วหรือว่าใคร ซื้อยาตัวนี้ไปนะคะ ก็จะมี นะคะ แนวทางให้นะคะ วันที่ 9 นะคะเอ้ยไม่ใช่ทุกวันหวยออกนะคะเดี๋ยวแอดเอาให้นะคะ ใครหรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่ซื้อยาตัวนี้ไปนะคะแคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะค่ะ ก็ จะได้แนวทางนะคะ จะได้แนวทางนะคะ หรือว่าเพิ่ม ไลน์นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะ วนๆหน่อยนะคะ วันนี้ยุ่งๆหน่อยนะคะ มีตัวเล็กๆนะคะ วุ่นหน่อยนะคะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ